พุงป่องหลังคลอดทำยังไงดีปัญหาที่แม่ๆหลังคลอดทุกคนต้องเจอค่ะ แม่ฝ้ายเลือกมาปรึกษากับทาง THE KLINIQUE สาขามาเช่ทองหล่อค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องพาชมบรรยากาศของทาง THE KLINIQUE สาขามาเช่ทองหล่อก่อนเลยนะคะ ที่นี่มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ และแม่ฝ้ายนะคะก็มาดูโปรแกรมที่แม่ฝ้ายสนใจนะคะ นั่นก็คือโปรแกรม Emsculpt NEO ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะจะเหมาะกับแม่ฝ้ายมากเลยค่ะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับพุงไม่ยุบหลังคลอดค่ะ จากการปรึกษาคุณหมอเบื้องต้นนะคะ คุณแม่หลังคลอดส่วนใหญ่จะประสบปัญหาหน้าท้องไม่กลับสู่สภาพเดิมก่อนท้องนะคะ เนื่องจากสรีระของร่างกายต้องถูกปรับให้ขยายออก เนื่องจากการมีบุตรค่ะ ซึ่งแม่ฝ้ายก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เจอกับปัญหานี้ คุณหมอแจ้งว่าโปรแกรม Emsculpt NEO สามารถช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างมวลกล้ามเนื้อ และดึงกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แตกให้กลับมาชิดกันได้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการติดเครื่อง Emsculpt NEO นะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ สามารถนอนให้คุณหมอติดเครื่องตัวนี้ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะช่วยกระตุ้นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระชับสัดส่วนพร้อมไปกับการสลายไขมันสะสมได้สูงสุด เหมือนการหดเกร็งกล้ามเนื้อ สองหมื่น ครั้งในเวลาเพียง สามสิบ นาทีค่ะ จึงสามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดไขมันได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังให้การรักษามามากกว่า ห้าแสน ครั้งทั่วโลกแล้วด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ โปรแกรม Emsculpt NEO ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อและกระชับกล้ามเนื้อของก้น ผู้ที่ต้องการมีต้นแขนต้นขาที่กระชับ และผู้ที่มีปัญหาไม่สามารถออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ รวมถึงผู้ที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าสามารถทำ Emsculpt NEO บริเวณใดได้บ้าง สามารถทำได้ทั้งต้นแขน หน้าท้อง ก้น ต้นขา ต้นแขน น่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่กระชับและสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเลยค่ะ เพราะสามารถสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อดีกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เบิร์นไขมันพร้อมกระชับผิวมากกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เครื่อง Emsculpt NEO นะคะ กระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิดการหดตัวได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายตามปกติร่างกายจะสามารถกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหดเกร็งได้เพียง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ โดยกระบวนการนี้นะคะ จะกระตุ้นให้มีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้สูงถึง สองหมื่น ครั้งในเวลาเพียง สามสิบ นาทีค่ะ จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิดการเปลี่ยนแปลงในสองรูปแบบเลยนะคะ นั่นก็คือการเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้นของมัดกล้ามเนื้อค่ะ และการสร้างจำนวนเส้นใยกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น ภายในมัดกล้ามเนื้อค่ะ นอกจากนี้กระบวนการดังกล่าวนะคะ ยังนึกเหนี่ยวนำเกิดการเร่งปฏิกิริยาเผาผลาญของเซลล์ไขมัน และทำให้เซลล์ไขมันเกิดการสลายตามธรรมชาติค่ะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือเมื่อเรารักษาไปแล้วนะคะ ไม่ต้องมีการพักฟื้นค่ะ สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ ถ้าถามว่า Emsculpt NEO ได้บ่อยแค่ไหน ตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ คือทำบริเวณละ สี่ ครั้งค่ะ แต่ละครั้งห่างกันประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เมื่อครบคอร์สแล้วควรเว้นประมาณ หนึ่ง เดือน จึงจะเริ่มกลับมาทำคอร์สใหม่ในบริเวณเดิมได้นะคะ โดยสามารถทำ Emsculpt NEO เพื่อช่วยสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันได้เรื่อยๆ จนกว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่พึงพอใจค่ะ ซึ่งผู้ที่ยังไม่มีมวลกล้ามเนื้อมากนักนะคะ สามารถทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายได้ค่ะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าถามความรู้สึกนะคะ ในขณะที่รักษาด้วย Emsculpt NEO นะคะ คือกล้ามเนื้อจะถูกกระตุ้นให้เกิดการหดและคลายตัวเป็นจังหวะอย่างต่อเนื่องเหมือนกับการออกกำลังกายหนักๆเฉพาะส่วนค่ะ ขณะทำสามารถนอนพักผ่อนได้อย่างสบายๆเลยนะคะ และหลังจากทำบริเวณที่รักษาจะไม่มีบาดแผลใดๆ ไม่มีรอยช้ำบวมเลยค่ะ และสามารถไปทำกิจกรรมตามปกติได้ทันทีนะคะ แม้แต่การไปออกกำลังกายในฟิตเนสค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ากล้ามเนื้อของแม่ฝ้ายนะคะ จะกระตุกเป็นช่วงๆนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องนะคะไปสร้างให้เกิดการหดเกร็งนะคะ ตัวเครื่องนะคะจะมีความแรงตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ ความแรงของตัวเครื่องนะคะจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ และหยุดที่หนึ่งร้อยนะคะ และจะค้างไว้เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็คือผลลัพธ์หลังจากที่แม่ฝ้ายทำครบ สามสิบ นาทีค่ะ ขอบคุณทาง THE KLINIQUE ที่กลับมามอบหุ่นสวยปังให้เหมือนก่อนคลอดค่ะ